สวัสดีครับวันนะวันนี้เรา จับตัวเจ้า BAOYU นะครับ จี ที สองเก้าเก้า เอฟ นะครับ จี ที สองเก้าเก้า เอฟ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัว ใหม่นะครับของตัว BAOYU นะแล้วก็ชุดที่แปลกตาไปอีกนั่นก็คือชุดคันกระตุกด้ายนะครับเห็นไหม จะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องนะครับจะเป็นคันกระตุกด้ายแบบพิเศษนะครับ อของแบรนด์ BAOYU นะ ตัวนี้เป็นจักรเย็บออโต้นะครับนะตัดด้ายยกตีนผีย้ำหัวย้ำท้ายอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นมอเตอร์ direct เสียงเงียบประหยัดไฟนะครับปรับช้าปรับเร็วได้ ตัวนี้เป็นอ่างน้ำมันแบบเปิดอยู่นะครับนะ ว้าว ตัวนี้นะครับก็ ดันเข่าก็มียังมีอยู่นะครับยังมีดันเข่าอยู่นะแล้วก็กดส้นเท้ายกตีนผีออโต้นะครับ ตัวนี้เป็น step motor แล้วนะครับนะ นะ โอเค เสร็จปุ๊บ ย้ำหัวย้ำท้ายออโต้นะ แล้วก็ตัวระบบตัดด้ายนะครับยังเป็นระบบ solenoid อยู่ เอ้ยแต่ทำไมเป็น solenoid คือมันเสียงเงียบมาก นะ เป็นระบบตัดด้ายที่เสียงเงียบนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น ไฟหลังไฟฟ้านะครับเป็นเป็นระบบมอเตอร์นะนะครับไม่มีเสียงนะครับ นะ ถือว่าทำมาดีนะครับ ระบบตัดด้ายเสียงเสียงเสียงค่อนข้างนิ่มเลยนะครับปรับถี่ห่างแบบดิจิตอลนะเราสามารถเลือกระบบถี่ห่างโดยการกดกดปุ่มบวกลบตัวนี้ได้เลยนะครับ นะ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับหนึ่งมีเสียงการทำงานด้วยนะครับเวลาเรากดนะ นะครับตัวนี้ปรับถี่ห่างได้สูงสุดที่ห้ามิลลิเมตรนะครับก็คือเป็นจักรเย็บผ้าปกติทั่วไปนะครับปรับสูงสุดได้ห้ามิลลิเมตร นะครับ แต่ว่าความละเอียดของการปรับก็คือเขาจะปรับได้ถึงจุดทศนิยมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันเย็บตรงนะครับกำหนดจำนวนฝีเข็มในการเย็บนะครับ เย็บแบบ tacking นะครับเย็บย้ำอยู่กับที่นั่นเองนะครับแล้วก็พวกระบบย้ำหัวย้ำท้ายตัวนี้นะครับที่สำคัญนะผมชูเชิดชูมากนะ ตัว ล็อกหัวล็อกท้ายไปได้นะครับนะ นะครับ เขาจะล็อกไว้นะครับในกรณีที่เราไม่ต้องการเย็บย้ำนะ เราไม่ต้องการเย็บย้ำให้มันเกิดปมหรือเราจะใช้คู่กับระบบเย็บย้ำก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะตัวนี้เป็น รูปแบบ pattern ในการเย็บนะ pattern ยังไงอันนี้ รูปแบบก็พอเรากด pattern นะครับเขาจะเปลี่ยนจากปรับถี่ห่างมาเป็นรูปแบบ pattern ทันทีนะครับรูปแบบที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่เรานะครับว่า เราต้องการเย็บรูปแบบ pattern แบบไหนนะ อันนี้แบบที่สองนะครับ เนี่ยรูปแบบที่สองนะครับ นะ ปรับช้าปรับเร็วได้นะครับเราสามารถเพิ่ม หรือลด speed ความเร็วความช้าของตัวจักรได้นะครับ ตัวนี้ได้สูงสุด ห้าพัน รอบต่อนาทีนะครับ
D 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 decelerate.
ก็มีอะไรอีกนะครับไปเร็วๆแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆจักรเย็บ ตัวเนี้ยที่มันเด่นๆนะครับ สองเก้าเก้า เอฟ ก็คือตัวชุดคันกระตุกด้ายนี่นะครับ นะ จะช่วยเรื่อง ในการเย็บงานหนางานบาง นะครับ แล้วก็ ตัวปุ่มนะครับตัวนี้จะมีปุ่มกดด้วยกันอยู่ สามตัวนะครับตัวล่างนี้จะเป็นปุ่มย้ำถอยหลังไฟฟ้านะครับนะใช้แทนคันย้ำนะครับเพราะว่าตอนนี้คันย้ำไม่มีแล้วนะคันย้ำไม่มี เราก็ใช้แทนคันย้ำตรงนี้นะครับ แล้ว ปุ่ม ตรงกลางนะครับปุ่มปักเข็มยกเข็มหรือปุ่มขอเข็มหรือปุ่มเดินหน้าที่เลี้ยวเข็มอ่าก็ได้นะครับนี่ใช้แทนการเหยียบนะครับ นี่นะอ่า แล้วก็ มาอีกปุ่มหนึ่งนะครับ หนึ่งทับสองนะครับก็คือปุ่มครึ่งฝีเข็มนะครับนะ ตัวนี้ก็คือถ้าเรากดนะครับเห็นไหมถ้าเรากดสมมติเราตั้งไว้ ฝีเข็มปกติที่ ที่ สองจุดแปด เขาก็จะหารครึ่งหนึ่งนะครับนะ สองจุดแปด ก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดสี่ นั่นเองนะครับ นะ แต่เราต้องกดปุ่มนะครับในการเย็บนะครับนะบางงานเราจะได้ใช้นะครับ โอเคนะสำหรับเสียงเรื่องเสียงเรื่องความนิ่มของตัวจักรนะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับสำหรับตัวเจ้า BAOYU จี ที สองสองเก้าเก้า เอฟ นะ โอเคขอบคุณครับ